พักหลังๆนี้เราน่าจะเห็นคนใช้ skin นี้มากขึ้นนะครับหลังจากที่ pro player หลายๆ คนเขาเอามาใช้กัน skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์แต่อย่างใดนะครับแต่ทำไมคนชอบแล้วก็คิดว่าคุ้มที่สุดเลยใน skin บรรดาพวกแบบไม่มีเอฟเฟกต์ skin นี้เนี่ยโนหนึ่งเลย นั่นก็คือตัวของ RECON นั่นเองนะครับผม RECON เป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์แต่ว่ามีความสวยงามความโดดเด่น มีความเฉพาะตัวที่สูงมากๆ และที่สำคัญยิงดีมากๆด้วยคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่ามันมีกี่สีอัพได้กี่ขั้นราคาเท่าไหร่ยิงดีแบบไหนและเหมาะกับใคร รวมถึงการให้คะแนนจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับผม
แต่ก่อนอื่นเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ
ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับ นั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง พี ซี Mobile รวมกันมากกว่า สิบ เกม และแน่นอนมี Valorant ด้วยนะครับ หากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ไปที่ แอท Mello Topup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม แม่ต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้ดูโพสต์ไปประมาณ สองสาม โพสต์หรือ สองสาม คลิปที่แล้วเนี่ยก็จะทราบว่ามันเป็นคลิปตั้งแต่สมัยนู้นพระเจ้าเหาเลยนะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ผมชอบมากๆ แล้วก็นำกลับมาลงใหม่นั่นเองนะครับต้องขออภัยด้วย พอดีว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพนั่นเองจึงทำให้ไม่สามารถที่จะมาลงคลิปให้ทุกคนได้ดูตามปกตินั่นเองนะครับแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วผมก็เลยมีไฟกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งผมจะกลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเกือบทุกวันหรือแทบทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็คอนเทนต์เนี่ยอาจจะมีการคิดคอนเทนต์ให้มันหลากหลายมากขึ้นนะไม่ใช่ว่าเอยเอะอะ skin ปืน skin ปืนจริงๆอ่ะส่วนหนึ่งที่มันมีแต่ skin ปืนเพราะว่าช่วงหลังๆมานะครับผมมันไม่ค่อยมีข่าวหรือว่ามีการอัปเดตอะไรซะมากกว่านะครับผมที่เอา Run It Back มามันก็เป็น skin เดิมๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเออจะไปรีวิวหรือ preview ยังไง อันนี้ถ้าชอบคลิปแบบไหนก็สามารถที่จะเม้นบอกใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวยังไงจะพยายามสรรหามาทำให้กับทุกคนเองนะครับผมคำพูดอาจจะงงๆไปบ้างเพราะว่าตอนนี้เรียบเรียงคำพูดในหัวเนี่ยไม่ถูกนะครับผมมันมึนๆอ่ะมันมึนยาอยู่นะครับกินยาไปมันก็จะมึนๆนิดนึงโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลพื้นฐานของตัว RECON กันก่อนเลยครับ เรามาดูในส่วนของ RECON ข้อมูล skin กันบ้างนะครับผมโดย RECON เนี่ยจะอยู่ใน tier กลาง tier สีม่วง Premium Edition นะครับผมอ่ะเสียงปั๊มมาอีกแล้วนะครับราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า วี พี ถือว่าเป็นราคาที่เทียบเท่ากับตัว Prime ตัว River หรือแม้แต่ตัวหลายๆ skin ที่ยิงดีๆ มีเอฟเฟกต์สังหารเลยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยกลับไม่มีแอนิเมชันในการสังหารแต่ถึงอย่างนั้นทำไมมันถึงได้รับความนิยมขนาดนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะกันทีละประเด็นนะครับเริ่มกันที่รายละเอียดก่อนนะครับผม skin RECON เนี่ยมีทั้งหมด สี่ สีนะครับอัพได้ทั้งหมด สี่ ขั้นอ่ะไม่มีแอนิเมชันใช่ไหมแต่อัพได้ทั้งหมด สี่ ขั้นนะครับไม่มีแอนิเมชันการสังหารนะครับผมและเลเวลที่ สอง ถึงเลเวลที่ สี่ ในการอัปเกรดเนี่ยจะต้องใช้อยู่ที่ สามสิบ อาร์ พี นะครับสีในการอัปเกรดก็จะใช้สีละ สิบห้า อาร์ พี รวมทั้งหมดทั้งปืนเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ เจ็ จ็ดสิบห้า อาร์ พี นั่นเองครับต่อไปเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสี่เนี่ยอัพไปแล้วมันจะได้อะไรบ้างนะครับผมเลเวลหนึ่งก็จะเป็นปืนธรรมดาที่ได้ฟรีมาอยู่แล้วนะครับผมเลเวลสองก็จะเป็นสุ่มของแต่งปืนนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฉายนะครับผมแสงเลเซอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันที่สามก็เป็นของแต่งปืนเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นที่ด้ามจับอะไรพวกนั้นลดแรงกระแทกนะครับผมว่ากันไปและเลเวลสี่ก็จะเป็นส่วนของ Kill Banner นั่นเองนะครับจะสังเกตได้ว่ามันจะไม่มีแอนิเมชันเลยแม้แต่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเสียงปืนสีของการยิงนะครับผมเส้นกระสุนเอยนะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแอนิเมชันก็ยังเหมือนเดิมนะครับคงความ original อยู่แต่เปลี่ยนดีไซน์ไปทำให้ดีไซน์เนี่ยเท่ขึ้นนะครับผมดูดุดันและสมจริงมากขึ้นดูเหมือนของทหารอเมริกาเลยอะไรอย่างนั้นนะครับก็ค่อนข้างที่จะเท่เลยทีเดียวสำหรับตัวของ RECON นะ ในส่วนต่อไปนะครับผมจะมาให้คะแนนตัว RECON Phantom นั่นเองนะครับซึ่งคะแนนทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น skin ของแต่ละคนเนี่ยยิงดีไม่ดีไม่เหมือนกันนะครับยิงดีผมทุกคนอาจจะยิงไม่ดีก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องลองไปใช้กันดูเอาเองก่อนว่ายิงดีสำหรับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเพียงแค่ในส่วนของผมเท่านั้นโดยคะแนนนะครับผมก็จะแบ่งเป็นแปดหัวข้อหลักๆดังนี้นะครับหนึ่งเลยการออกแบบนะครับสองแอนิเมชันของปืนว่าปืนมีแอนิเมชันสวยงามยังไงบ้างนะครับผมสามการสเปรย์นะครับผมสี่ความยากนะความยากของการใช้งานนะครับห้าคุณภาพของเสียงปืนนะครับผมแล้วก็หกความสวยงามของแอนิเมชันการสังหารความชัดของเส้นกระสุนรวมถึงแปดไฟปลายปืนด้วยนั่นเองครับนอกจากนี้ก็ยังมีแบบว่าเหมาะกับใครซื้อแล้วคุ้มไหมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันก่อนเลยครับข้อแรกเรามาดูที่การออกแบบกันก่อนเลยนะครับผมแต่ละสีเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าสวยงามทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นชุดลายพรางของทหารในชีวิตจริงเราเลยนะครับโดยสีเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นสีของอาทหารสหรัฐอเมริกานะนอกจากนั้นก็น่าจะเป็นตัวของสหรัฐอเมริกาเลยครับแต่ว่ามันคนละหน่วยเนาะอันนึงก็ Navy SEAL อันนึงก็อาจจะเป็นอาอากาศอะไรเงี้ยอันนี้ถ้าใครรู้นะครับผมก็สามารถเม้นบอกได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับการออกแบบตัวปืนนะครับผมมีการเปลี่ยนดีไซน์จากตัวเดิมเนี่ยไปอย่างสิ้นเชิงเลยแต่ถึงอย่างนั้นนะครับมันเปลี่ยนไปแค่ดีไซน์เอฟเฟกต์อะไรเนี่ยมันก็ยังใช้ของเดิมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงหรือว่าเส้นกระสุนเองก็ตามเนาะเรื่องการดีไซน์เนี่ยผมให้ไปที่ห้าเต็มห้าเลยเพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับมันมีการออกแบบเป็นเหลี่ยมเป็นสันได้ดีมากๆแล้วก็ใส่รายละเอียดของตัวปืนเนี่ยได้ดีสุดๆไปเลยนะครับผมลายถลอกมีการแบบโอ้โหนั่นนี่รอยขีดข่วนเยอะแยะไปหมดนะครับหากทุกคนไปดูดีๆเนี่ยทุกคนจะเห็นนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยผมชอบมากๆผมเลยให้ไปที่ห้าเต็มห้าครับข้อที่สองเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของแอนิเมชันกันบ้างนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าตัวปืนตัวนี้ไม่มีแอนิเมชันใดๆเลยที่แตกต่างไปจากตัวธรรมดานะครับเพราะว่ายังใช้แอนิเมชันแบบเดิมไฟปลายปืนแบบเดิมสีกระสุนแบบเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแม้กระทั่งการเปลี่ยนแม็กนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนี่แหละครับเป็นข้อดีของ skin ดังกล่าวเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปปรับตัวอะไรให้มันมากความนะครับผมมีบาร์แบบไหนใช้แบบนั้นไม่ต้อง act art อะไรมันเยอะเออและปืนเนี่ยเป็นปืนที่ยิงดีเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้นะครับผมและแอนิเมชันในจุดนี้นะครับก็จะมีตัวของอ่าไฟที่แต่งปืนขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะครับผมขอให้ไปที่หนึ่งเต็มห้าก็พอนะครับสำหรับจุดนี้คะแนนน้อยก็จริงแต่ทุกคนอย่ามองว่ามันเป็นข้อด้อยนะครับอันนี้เป็นจุดดีซะด้วยซ้ำนะอย่างที่สามการสเปรย์นะครับโอ้ไม่ต้องพูดถึงเลยข้อนี้เต็มห้าไปเลยครับผมสเปรย์ดีมากๆรูปทรงดีไซน์ไม่รกตานะครับผมไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปมีเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็บังคับง่ายสุดๆนะครับผมใครเคยใช้เนี่ยก็น่าจะรู้ดีนะครับแล้วก็มีน้องหลายคนนะมาบอกใต้คอมเมนต์ว่าโอ้โหพี่ทำไม RECON มันไม่ติด skin ที่ดีที่สุดล่ะทำไมมัน อ๋อพี่ไม่ค่อยทำ RECON เลยอะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็น skin ที่ดีที่สุดที่ไม่มีเอฟเฟกต์อ่ะเอออันนี้คือที่หนึ่งเลยอันต่อไปนะครับผมเรื่องของความยากนะครับความยากของการใช้งานเนื่องจากว่ามันมีเอฟเฟกต์เหมือนเดิมหมดนะครับผมให้ไปที่หนึ่งเต็มห้าก็พอเนาะคุณภาพของเสียงอย่างที่ทราบกันสามครับผมความสวยงามของแอนิเมชันการสังหารอันนี้ไม่มีคะแนนนะครับเนื่องจากว่าตัวปืนตัวเนี้ยมันไม่มีแอนิเมชันการสังหารมีแค่ kill banner แล้วก็ของแต่งอีกสองชิ้นเพียงเท่านั้นเนาะอันต่อไปความชัดของเส้นกระสุนและไฟปลายปืนนะครับอันนี้ยังจะเป็นแบบของเดิมทั้งหมดนะผมขออนุญาตให้ไปที่ครึ่งหนึ่งก็คือสามนั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือคะแนนของ RECON นั่นเองแล้ว RECON เนี่ยมันเหมาะกับใครล่ะครับจริงๆ RECON เนี่ยเหมาะกับทุกคนตั้งแต่มือใหม่ไปยันคนที่คิดจะเอาไปแข่งเลยนะครับเพราะว่า skin ตัวนี้เนี่ยยิงดีจริงๆไม่ต้องปรับตัวไม่ต้องมีอ่าเรื่องของเอฟเฟกต์ skin มาให้ดึงจุดความสนใจของเราไปนะครับผมให้เรานะมีโฟกัสกับการยิงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วย buff ฝีมือเราจริงๆสำหรับ skin ตัวนี้นะครับคนที่ชอบแบบสายสมจริงสมจริงคล้ายๆกับในชีวิตจริงปืน เอ็ม โฟร์ อะไรเงี้ยเออน่าจะชอบกันดีสำหรับตัวของ RECON Phantom นั่นเองนะครับผมยังไงก็ไปจัดกันได้นะครับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า วี พี เท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นถ้าใครซีเรียสเรื่องของแอนิเมชันนะครับผมตัวนี้อาจจะยังไม่เหมาะกับคุณนะเพราะว่าตัวนี้ไม่มีแอนิเมชันและแอนิเมชันการสังหารนะครับผมหากคุณอยากได้มีแอนิเมชันการสังหารด้วยยิงดีด้วยผมแนะนำให้ไปทาง River ไม่ก็ตัวของ Oni ซะมากกว่าตัวนั้นก็ใช้ได้ใช้ดีเหมือนกันเลยนะครับผมตัวนี้เหมาะกับคนที่ชอบความสมจริงแล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มันเยอะนะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วถ้ามีคนสงสัยว่าถ้าผมไม่อยากได้ตัวของ RECON Phantom เนี่ยใน tier เดียวกันราคาเดียวกันมันยังจะมีปืนไหนที่น่าสนใจกว่านี้ไหมโอเคเดี๋ยวผมจะมาแนะนำสิ่งที่ผมคิดว่ามันทัดเทียมแล้วก็เหมาะนะครับสำหรับคนที่จะไปตัวอื่นเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอฟเฟกที่มีมากกว่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวแรกเลยก็คือตัวของ Ion Phantom หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์แอนิเมชันการสังหารนะครับเอฟเฟกต์ตัวปืนการดีไซน์ที่ใหม่หมดนะครับแต่เสียเรื่องเดียวนะตัวนี้ก็คือเปลี่ยนสีไม่ได้นั่นเองแต่ถึงอย่างนั้นตัวนี้นะครับเป็นปืนที่เบามากๆแล้วก็ใช้งานได้ยากพอสมควรเลยสามเต็มห้าสำหรับมือใหม่นะแต่ถ้าใครที่เล่นมาพอประมาณจะรู้ว่าตัวนี้เบามากๆแล้วก็เล่นสนุกมากๆแต่มือใหม่เนี่ยมันจะต้องปรับตัวกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับ Ion เนาะตัวที่สองเลยก็คือตัวของ Oni ครับ Oni เนี่ยจะมีเสียงแบบเดิมนะครับผมคล้ายๆกับ original มากที่สุดแล้วแต่จะมีเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับผมแอนิเมชันการสังหารรวมถึงเปลี่ยนสีได้ด้วยหากใครที่เล่น Valorant มาก็น่าจะรู้นะครับว่า Oni เนี่ยเป็นหนึ่งใน skin ซีรีส์ที่ดีที่สุดในเกม Valorant เลยก็เป็นไปได้นะครับถ้าใครอยากได้ skin ที่ดีไม่ต้องมีเอฟเฟกต์แบบเยอะมากมายแต่ก็ยังพอมีก็ไป Oni ก็ได้ครับตัวที่สามเลยก็คือ Prime สองจุดศูนย์ ครับ Prime สองจุดศูนย์ นี่จะเป็น skin ที่โดดออกมาแบบโดดเลยอ่ะจะมีความแบบแตกต่างจากทุกปืนเลยนะข้อดีคือหนึ่งเปลี่ยนสีได้สองมีแอนิเมชันการสังหารนะครับแล้วก็สามราคาเดียวกันแต่ไอที่จุดแตกต่างเนี่ยก็คือธีมการออกแบบแล้วก็สไตล์การใช้ปืน skin ตัวนี้นั่นเองมันจะเหมือนกับแท่งสี่เหลี่ยมยาวๆสักแท่งอ่ะเออมันจะมีความรู้สึกที่มันแตกต่างไปจาก skin อื่นโดยสิ้นเชิงเลยแล้วตัวนี้นะครับผมพอยิงเนี่ยเสียงมันจะแบบจุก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 มันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบกระสุนมันแหลมว่ะเออกระสุนมันแหลมมากแล้วก็มีการ บังคับที่มันยากกว่าเดิมแบบสุดๆเลยอะแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยใครที่ถนัดเดี๋ยวลองบอกผมหน่อยนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่าผมไม่ถนัดอันนี้นะครับมันใช้ยากเกินไปอ่ะใครอยากลองใช้ Prime สองจุดศูนย์ อันนี้ก็ได้เช่นกันครับและตัวสุดท้ายที่ผมจะมาแนะนำแล้วก็เป็น skin ที่ดีมากๆนั่นก็คือตัวของ River สองจุดศูนย์ Phantom นั่นเองมีทั้งแอนิเมชันการสังหารนะครับเปลี่ยนสีได้นะครับแล้วก็ยิงดีโคตรๆอีกด้วยรวมถึงมีแอนิเมชันพิเศษการเปลี่ยนแม็กนั่นเองเนาะที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาใครที่ชอบสายสวยงามยิงดีนะครับผมความอลังการของแอนิเมชันต่างๆเนี่ยแล้วก็ชอบสีแบบ dark dark หน่อยนะ River สองจุดศูนย์ น่าจะเหมาะกับคุณครับและนี่ก็คือ skin ทั้งหมดนะครับที่ถ้าไม่ซื้อ RECON จะซื้ออะไรดีก็จะประมาณนี้ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองครับสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ